คุณแม่ป้องกันและดูแลลูกที่เป็นลิ้นฝ้าขาวได้ด้วยวิธีนี้ ทารกที่เป็นลิ้นฝ้าขาวนะคะ ก็คือเกิดจากคราบน้ำนมซึ่งเป็นปกตินะคะ จะพบได้ในทารกที่ดื่มนมแม่หรือว่านมผสมนั่นเองค่ะ หากคุณแม่พบว่าทารกเริ่มลิ้นเป็นฝ้าขาวนะคะ ก็ควรดูแลทำความสะอาดปกติ อาจจะใช้ผ้าก๊อซนะคะ หรือผ้าอ้อมก็ได้ที่ดูหนาๆหน่อย ชุบน้ำอุ่นๆนิดนึงนะคะ เช็ดทำความสะอาดหลังจากที่ลูกกินนมแล้ว แต่ไม่แนะนำว่าให้เช็ดทันทีหลังจากที่กินนมอิ่มนะคะ เดี๋ยวลูกของเราเนี่ยมีการอาเจียนพุ่งออกมา ให้เช็ดหลังจากที่กินนมผ่านไปแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือคุณแม่จะเช็ดเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะ เพราะว่าคราบขาวถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะช่องปากของลูกเนี่ยคราบขาวที่สะสมหลายๆวันนานๆขึ้นนะ ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียทำให้ลูกของเราเจ็บปากหรือว่าปากเป็นแผลทำให้ดูดนมได้น้อยลงนะคะ ทารกหรือว่าลูกของเราก็เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพช่องปากของลูกเนี่ยก็สำคัญมากๆ หากลูกของเรากินนมผสมนะคะคราบขาวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลย แนะนำคุณแม่ว่าให้ดูแลใส่ใจให้มากเป็นพิเศษ อาจจะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะทุกครั้งเลย หลังจากกินนมนะคะ แต่อย่าทำทันทีนะคะ หรือจะทำเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ผ้าก๊อซหรือว่าผ้าอ้อมที่ดูสักๆนิดนึง ชุบน้ำอุ่นเช็ดนะคะ บริเวณลิ้นของลูกกระพุ้งแก้มแล้วก็เหงือกของลูกนั่นเองค่ะ แต่หากลูกของเราดื่มนมแม่อย่างเดียว 100% นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดปากลูกบ่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าฝ้าขาวที่เกิดขึ้นจากลูกกินนมแม่เนี่ยค่ะ เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ อาจจะ มีสะสมของพวกภูมิต้านทานไว้ด้วยนะคะ ทำให้ลูกมีภูมิต้านทานมากขึ้น ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยเท่ากับลูกที่กินนมแม่ก็ได้นะคะ คราวนี้การป้อนน้ำนะคะ บางคนมีความเข้าใจว่าต้องป้อนน้ำให้ลูกทุกครั้งเลย หลังจากที่ลูกกินนม ไม่ว่าจะนมผสมหรือว่านมแม่ นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกลิ้นเป็นฝ้าขาว การป้อนน้ำให้ลูกนะคะ ตามจริงแล้วเนี่ยไม่แนะนำการป้อนน้ำหลังจากกินนมนะ เพราะถ้าลูกรับน้ำเกินไปก็ทำให้ลูกอิ่มรับนมได้น้อยลงนะคะ หรือว่าลูกมีอาการท้องอืดได้ ถ้าจะป้อนจริงๆสำหรับนมผสมนะคะ ก็คือแค่นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ หรือจะไม่ป้อนก็ได้ แต่สำหรับลูกที่กินนมแม่ 100% ไม่แนะนำนะคะ สำหรับการป้อนน้ำ ให้ลูกเรากินหลังจากที่ลูกกินนมแม่เสร็จแล้วนะคะ แค่เช็ดทำความสะอาดรอบนอกก็พอนะคะ แล้วก็ความเชื่อผิดๆเรื่องของการใช้ปัสสาวะลูกเช็ดปากเพื่อป้องกันการเป็นลิ้นขาวการติดเชื้ออันนี้ห้ามโดยเด็ดขาด ปัสสาวะก็คือของเสียนะคะ ของเสียก็มีเชื้อโรคเยอะๆ เชื้อแบคทีเรีย ส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องดูแลใส่ใจช่องปากเป็นพิเศษนะคะ ดูแลให้รับนมให้เต็มที่เพียงพอ แล้วก็ดูแลเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่กินนมผสม ก็ดูแลให้ถี่ให้สม่ำเสมอขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ